หัวถนนทรงวาดนะครับ มากิน ข้าวมันไก่นะครับผม
แล้วค่อยกลับมาห่อ ไปให้จิตไป ตั้งโต๊ะ ธรรมดาสองห่อเอาไอ้นี่ใส่ไปเลยไหมใส่เลยนะ
อันนี้ข้าวมันไก่เนื้อหน้าอกนะครับ พิเศษแตงกวาครับ วันนี้ ให้แม่เป็นแขกรับเชิญในการชิม
วันนี้ 40ไม่เยอะ
อ่าฮะ
ทุกทีเยอะ
ลองชิมดูว่าเป็นไงบ้างน้ำจิ้มราดได้เลย
ทุกที30ก็เยอะแยะ
ไหนลองชิมดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
อร่อยเจ้าเก่าเจ้าประจำ
อยู่ไหนนะอ๋อหัวถนนทรงวาด
นี่เนี่ย ตั้งแต่เล็กๆก็กิน ถึงเวลานี้
เป็นไงบ้างอร่อยเหมือนเดิม
อืม
เมื่อกี้ของแม่นะครับอันนี้ของตัวเอง เริ่มต้นที่น้ำซุปเลยนะครับ
อีกจานหนึ่งเอาธรรมดาก็ได้ ธรรมดานะเนื้อหนังนะ เอา
แม่บอกว่ามากินตั้งแต่เด็กแต่ทำไมตอนเด็กไม่ได้กินร้านนี้
<laughs> ไม่รู้สิ
อืม
เบิ้ลธรรมดาเนื้อน่อง เอาอะไรพี่น้ำเย็นด้วยน้ำจืดด้วย ไม่เอาเครื่องในป่ะไม่เอานะ อะไรนะ70ครับ
เดี๋ยวถือกิน
พอแล้ว ไม่ได้
สรุปข้าวมันไก่ร้านเมื่อสักครู่นี้150 บาทนะครับจริงๆแล้วจานละ30 บาทถึง40 บาทเท่านั้นเองแต่ว่า พอดีว่าวันนี้แม่ใจป้ำครับ เลี้ยง พนักงานบริษัทที่อยู่โต๊ะข้างๆนะครับผม